สวัสดีค่ะพลอย Sale ฮอนด้าตลิ่งชัน และวันนี้พลอยจะมาแนะนำ Honda HR-V RS จอภาษาไทย ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียม มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ เริ่มจากกระจกมองข้างสีดำ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและเลนวอล์กปรับพับเก็บแบบไฟฟ้าค่ะ มือเปิดประตูรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะคะ และล้อแม็กของรุ่นนี้นะคะ จะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบโคมรมดำ ไฟ แอล อี ดี นีออนนะคะ และตรงฝาท้ายจะมีโลโก้ rs ด้วยค่ะ และยังมีไฟเบรกดวงที่สาม กับกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในกันเลยนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบหุ้มหนัง มัลติฟังก์ชัน มาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ และระบบ Cruise Control มาพร้อมกับ Paddle Shift และสามารถปรับพวงมาลัยได้สี่ทิศทางค่ะ ม่านวัดรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบเรืองแสงปรับได้เจ็ดสีค่ะ จะเป็นหน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสภาษาไทย ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ และแอร์จะเป็นแบบออโต้นะคะ เป็นระบบสัมผัสค่ะ เบรกมือจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับเบรกโฮค่ะ และยังมีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งรอบคันเลยค่ะ และห้องโดยสารภายในนั่งสบายกว้างขวางมากเลยค่ะ เบาะพับได้ถึง สาม โหมดค่ะ และสามารถเก็บสัมภาระท้ายได้อย่างสะดวกสบาย และทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็คือ hrv rs จอภาษาไทยสีเทา สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากชมรถจริง สามารถมาชมได้ที่โชว์รูมตลิ่งชันฮอนด้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Honda PR เจ็ด Group ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ